เริ่มต้นที่สัทธาปีตังทิวสังนะครับในวันนี้ปัจจูสกาเล นึกถึงพุทธกิจของพระพุทธเจ้าเอาไว้ศัพท์นี้เวลาแปลหนังสือแปลไม่ได้คำนี้เนี่ยถ้าแปลตามหนังสือ โดยพยัญชนะท่านจำไม่ได้หรอกครับ ในการเป็นที่ขจัดเฉพาะซึ่งมืด ไม่ได้แล้วครับ แล้วทำยังไงล่ะครับในเวลาใกล้รุ่ง ในเวลาใกล้รุ่ง จบครับ เรานึกถึงพุทธกิจว่า ก่อนที่จะสว่างนั้นพระองค์ตรวจดูสัตว์โลกมันมีตัวนี้เป็นตัวบังคับว่าจะต้องจำได้ แลดูอยู่ซึ่งสัตว์โลก ในการเป็นที่ขจัดเฉพาะซึ่งมืดจำไม่ได้ก็ในเวลาใกล้รุ่ง อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ดีกว่าผ่านไปเปล่าๆไม่ใช่ในปัจจูส การโอ้ยไม่ไหวครับ แปลกาลสัตมีขึ้นก่อนนะครับประโยคนี้ตังทิวสังในวันนั้นสัทธาปีแม้อันว่าพระศาสดา ครับแม้อันว่าพระศาสดานะครับ ปิมันอยู่กับตัวไหนก็แปลกับตัวนั้น กิริยาในระหว่างตัวแรกเลยนะครับคือโวโลเกนโต นะอันตะปัจจัยแปลว่าอยู่นะครับโวโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่ โลกังซึ่งโลก หรือจะเติมว่าสัตว์โลกมาหน่อยก็ไม่ผิด นะ แต่โดยมากเขาจะแปลว่าโลกตรงๆตัวเพราะไม่มีสิทธิ์มากินได้เพราะคำว่าโลกังมันก็แปลว่าโลกจะกินทำไมครับนะมันอยู่ตรงเนี้ยมันกินไม่ได้ ทิสวาครับน่าจะคุ้นเคยกับศัพท์นี้แล้ว น่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับเห็นแล้วกิริยาในระหว่างนะครับแล้วก็ซ้ายเห็นใครมหากัปปินะราชานังสัปริวรังระหว่างสองคำนี้จะต้องแปลตัวไหน แปลมหากัปปินะครับ มหากัปปินะราชานังพยายามแยกนะครับคือถ้าอ่านพืชเดียวมันจะไม่เห็น ถ้าเราแยกมหากัปปินะราชานังเห็นเนี่ยมันเรียกหาคำว่าซึ่งแล้วก็ราชานังมันต้องแปลว่าซึ่งซึ่งพระราชา พระนามว่ามหากัปปินะ นี่ครับซึ่งพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ แล้วสัปปริวารัง สัปปริวารังแยกศัพท์อย่างนี้ครับสะกับปริวารังปริวารังก็บริวารนี่ครับนึกถึงคำถวายสังฆทานเข้า อิมานิมยังพันเตภัตตานิสะปริวารานิ หรือว่าคำถวายกฐินเพิ่งผ่านฤดูกาลถวายกฐินอิมังพันเต กฐินะจีวรทุตสังสะปริวารังเนี่ยสะปริวารังตัวเนี้ย ถ้านึกไม่ออกก็ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวาร พร้อมทั้งของบริวาร คำแปลนะครับสัปริวารัง แต่สัปริวารังตัวนี้จะไปแปลว่าพร้อมทั้งของบริวารไม่ได้นะ <laughs> เพราะพระราชาเป็นคนไงครับก็พร้อมทั้งบริวารเพราะอะไรครับอันนี้สัปริวารังคำว่าพร้อมทั้งมาจากไหนท่านต้องจำสังเกตพร้อมทั้งมาจากคำว่าสะ สะตัวนี้มาจากสหบุพบทซึ่งเราไม่ได้เรียนเลยครับแต่ก็ให้ตั้งข้อสังเกตว่าศัพท์ไหนที่มีสะอยู่หน้าและมันแปลว่าพร้อมทั้ง หรือผู้เป็นไปกับด้วย เป็นไปกับด้วยนะครับเป็นไปกับด้วยบริวาร ผู้เป็นไปกับด้วยบริวารนะครับ ต่อไปมาเจอเลขในก็ต้องไล่เลขในให้จบนะครับว่าเลขในมันจบตรงไหน ไล่ไปเรื่อยๆครับเห็นติ อีติอาติอูติโอติเอติครับ ให้เป็นทีฆะเข้าไว้ไล่ไปเรื่อยๆให้รู้จัก ให้เกิดความคุ้นเคยก่อนนะครับต้องไล่ไปทีละศัพท์รัตนานังอุปันนภาวังสุตวาเตสังวจนัง ตีหิ ไม่ใช่ อันนี้ตีอยู่ข้างหน้านี่ไม่ใช่นะสตาสเสหิปูเชตวารัชชังปหายะ ปริวุโตอุทิสาปปชิตุกาโมสเว นิคมิสตินิคมิสติใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ถ้ามันจะใช่มันต้องเป็นสาติ สีติสาติเสติโสติอันนี้ไม่ใช่ครับถ้าเป็นเสียงสั้นแบบนี้ไม่ใช่เลขไม่ใช่จบเลขในก็ไล่ต่อไปอีก ปาปุนิสติเสียงสั้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับก็ไล่ต่อไปอีกกริสามีติอย่างนี้ไม่พลาดครับ นะครับ จบนี่ครับกริสามีติ เข้าเลขในมายาวมากครับโอ้โห
อาจารย์เป็นหนังสือข้อความหาย
หนังสือมันตกไปนะครับ
ตกไปหลายเลย
อ๋อแล้วครับมันตกหรือมันหายก็ไม่รู้
มันตีหิแล้วก็มาขึ้นอรหันตัง ตีหิตรงนั้นแล้วก็มาขึ้นอรหันตังเลย
ตีหิและอรหัตตัง อ๋อมัน
เมื่อกี้ครับ
หายเป็นหน้า อรหัตตังนี่หายเป็นหน้าเลยนะครับ
นะครับอรหันตังตรงนั้น
ขึ้นตรงนี้ครับสามบรรทัดหายไปครับ
นะครับว่าจะดันตีหิ
อ๋อนี่ตรงนี้นะ
หายไปสองบรรทัด
ครับ หายไปสองบรรทัดก็ดูในเล่มเขียวเอาครับ เล่มเขียว ดูในเล่มเขียวนะครับเพราะว่า มันไม่น่าจะหายนะ ผมก็พิถีพิถันแล้ว มาดูในเล่มเขียวนะครับแล้วก็ในเลขในนี่แหละเป็นส่วนสำคัญเลยครับ สำคัญเลยนะครับเลขในเนี่ย เพราะว่า มันยากอยู่ตรงเลขในครับเพราะเรารู้เรื่องราวมาแล้วมันจะแปลง่ายขึ้นนะ แต่ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี่โอ้โหแปลนี่ สมัยก่อนผมนี่มาง่ายนะผมก็ จำเป็นด้วยเหรอต้องรู้เรื่องเถียงครูอีกนะ คือเถียงในใจครับไม่พูดออกมาหรอกครับ จำเป็นนะแปลได้มันก็ได้นั่นนะคิดแบบมักง่ายนะแปลได้มันก็ได้ มันก็ถูกนะแปลได้ก็ได้ถ้าแปลไม่ได้ทำไงอะครับ นะครับคือตรงนี้อายังมหากัปปิโนจบที่กริสามีตินะครับทีนี้ว่าหลังกริสามีติเนี่ยมันไม่มีตัวเปิดอิติ เนี่ยเหตุที่ต้องรู้ว่าอิติจบตรงไหน นะก็ใส่เข้ามาครับจินเตตวานะขึ้นจินเตตวาเข้ามา หลังนี้ นะหลังอิติ พยายามไล่อิติให้ได้นะครับอย่าไปเขียนอิติจินเตตวาไว้ข้างหน้าเลขในเพื่อสะดวกแก่การแปล ผมมักจะเขียนอย่างนี้ผมทำอย่างนี้จนมันจะเข้าใจยากครับเวลาไปแปลจริงๆเนี่ยเราแกะไม่ได้เราต้องสั่งสมประสบการณ์ครับ ต้องสั่งสมประสบการณ์ เมื่อก่อนหลายรูปนะครับเอาจินเตตวานี่แหมใส่ข้างในเลยจินเตตวามาแปลนี่จะได้แปลเข้าง่ายๆไงครับ แต่ว่าปัญหาก็คือไม่รู้ที่จบอิติ ดีอยู่อย่างหนึ่งว่า อิติเป็นยังไงลงดังนี้ก็ดังนี้ไปงั้นนะครับ มันก็พอได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะให้เข้าใจจริงๆต้องรู้ว่าขึ้นมาตรงไหน นะครับมาดูในเลขในจินเตตวา ทรงดำริแล้ว คำราชาศัพท์นะครับ คำราชาศัพท์ทั้งหลายเนี่ยถ้า ผมไม่หนักใจสำหรับหลายท่านนะครับที่นั่งอยู่ในที่นี้แต่ผมหนักใจสำหรับสามเณร โดยเฉพาะขนาดว่าผมสอนประโยค4ประจำนี่ ทรงดำริไม่มีแล้วครับคิดแล้วว่า เพราะว่าสั่งสมมานานครับ จินเตตวาคิดแล้วพระราชาก็คิดพระศาสดาก็คิดยาจกก็คิดภิกษุก็คิดไม่มีทรงพระดำริครับ <laughs> ดำริเนี่ยคิดไม่เป็นวัตวากล่าวแล้วพระราชานี่ตรัสไม่เป็นกล่าวอย่างเดียวนี่ <laughs> แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ราชาศัพท์ก็เอาราชาศัพท์ไปนะครับ จินเตตวา ทรงดำริแล้วอิติว่า พอเข้าไปในเลขในสิ่งแรกนะครับคือจะต้องไล่ ที่จบประโยคให้ได้ก่อนไล่มาเรื่อยๆเครื่องหมายลูกน้ำเป็นเครื่องหมายจบประโยคนะครับ ประโยคในเลขในประโยคแรกจบที่นิคมิสสามิ นิคมิสตินะครับจบที่นิคมิสติ เนี่ยประโยคแรกจบนี้ครับดังนั้นการเดินประโยคยิ่งจบยาวเราก็ได้กำไร เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเดินประโยคมันเดินไปเรื่อยๆครับ มันเดินประโยคได้ เดินประโยคนี้สำคัญนะครับคือแปลตามลำดับกิริยาในระหว่างภาษาแปลหนังสือเรียกว่าการเดินประโยคถ้าเดินประโยคถูกแม้แปลไม่ถูกโอกาสสอบได้มีสูงครับ ขอให้เดินประโยคให้ถูกตอนผมไปตรวจบาลีสนามหลวงนี่ผมเอาแค่เดินประโยคถูกนะแปลศัพท์ไม่ถูกไม่เป็นไรแต่เดินประโยคแล้วดูแล้วมันเนียน ดูแล้วเนียนผมปล่อยนะ ผมปล่อยไปแล้วก็ไปถูลู่ถูกังเอาประโยคสามเอา มหากัปปิโนเป็นประธานนะครับอันว่าพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะอายังนี้ อายังนี่แปลว่านี้ ใน ตอนหน้าสลากเราก็ได้ยินบ่อยๆนะอายัง อายังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่งส่วนแรกส่วนใหญ่ ย่อมถึงแก่พระมหาเถระนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปสงสัยท่านเลยซองหนา <laughs> เพราะมันเป็นส่วนที่หนึ่งไงครับ <laughs> นะอายังแปลว่านี้ครับอายังเนี่ยแปลว่านี้ อายังปฐมภาโคส่วนที่หนึ่งนี้เนี่ยอันนี้พระมหากัปปินะนี้เสร็จแล้วไปดูครับว่ากิริยาในระหว่างคืออะไรไล่ไปเรื่อยๆก็มาเจอที่สุตตวาครับเป็นกิริยาในระหว่าง แล้วก็อย่าล้ำเส้นมาที่มหากัปปิโนตรงนี้ดูให้ดีนะครับเพราะว่าการแปลนั้นยากผมยังไม่ทันได้ถวายความรู้ท่านเรื่องการแปลในช่วงนี้เลยครับวานิชกานังสันติกาตินังรัตนานังอุปันนภาวัง นะครับ ดูจากเอกสารในการช่วยแปลมีไหมครับ เอกสารช่วยแปลตรงนี้ ในเล่มนะครับผมจะแยกศัพท์ตรงนี้ครับระหว่างอุปันนะนะครับอุปันนะกับภาวัง อุปันนะกับภาวัง เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมภาวังตัวนี้ซึ่ง ความที่ แปลนี้ก่อน มันลักษณะการแปลควบแล้วก็ย้อนกลับมานะครับภาวังซึ่งความที่ เสร็จแล้วโดดไปที่รัตนานัง แห่ง รัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายพยายามดูวิภัตติด้วยนะครับแห่งออกมาจากไหน นะรัตนะ พยายามดูวิภัตตินะครับแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสาม อุปปันนะ เกิดขึ้นแล้ว ที่แปลพุทโธอุปันโนพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วพอมาเป็นศัพท์ที่ต่อกันแบบนี้ปุ๊บมันจะลบวิภัตติทิ้งเหลือเพียงแค่ศัพท์เดิม นะครับเหลือเพียงแค่ศัพท์เดิมภาวังซึ่งความที่ รัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสาม อุปันนะเกิดขึ้นแล้ว สันติกาเมื่อวานก็เจอนะครับสันติกาจาก แปลงสมาเป็นอานะจากสำนักวานิชกานัง อานังเนี่ยนะครับ ของพ่อค้าทั้งหลาย อย่าลืมทั้งหลายด้วยนะครับของพ่อค้าทั้งหลาย ก็เป็นห่วงอยู่ตรงที่อุปนภาวังนะครับอุปนภาวังที่จะแปลไม่ได้นะครับเสร็จแล้วจบช่วงกิริยาในระหว่างก็ไปดูที่กิริยาในระหว่างตัวต่อไปนะครับก็คือปูเชตวาคือกิริยาในระหว่างตัวต่อไป ปูเชตวาบูชาแล้ว บูชาอะไรบูชามันเรียกหาคำว่าซึ่ง นะครับมาเรียกหาคำว่าซึ่งบูชาแล้ววจนัง วจนัง ซึ่งคำ เตสัง คำของใครอะครับเตสัง วานิชกานังก็ต้องขึ้นพ่อค้ามาเตสังมันเป็นจัตติวิภัตติขึ้นนามที่เป็นจัตติวิภัตติคือพ่อค้าตัวละครเพิ่งมีไม่กี่ตัวนะวจนังซึ่งคำเตสังวานิชกานังของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น สตะสหัสเสหิ สตะสหัสเสหิ ด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตัวนี้แปลว่าแสนแปลว่าด้วย เอหิครับ สัญลักษณ์ของตติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะเอหิแปลว่าด้วย ต้องสังเกตตัวนี้นะครับดูวิภัตติด้วยนะครับดูวิภัตติส่วนคำแปลนั้นเราอาจจะต้องเขียนใส่ก่อนแต่ว่าวิภัตติเนี่ยต้องค่อยๆสังเกตไป ค่อยๆให้ความสำคัญกับวิภัตติแล้วจะได้ คือสิ่งที่ขาดหายไปตอนนี้คือว่าเราไม่คุ้นเคยกับสำนวนบาลี นะเมื่อไม่คุ้นเคยมันจะแปลยากครับแต่พอคุ้นเคยแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยบูชามันต้องเรียกหาคำว่าซึ่งนะวันยังค่ำมันก็ต้องมีซึ่งพอเห็นตีหิปั๊บนะด้วยมันขึ้นมาในสมองนะมันวิ่งปื๊ดขึ้นมาเลยครับ ด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีหิสามเฉยๆนี่แหละครับ มาจากตินะติรัตนังสาม ต่อไปครับดูกิริยาในระหว่างตัวต่อไปรัชชังปหายะครับคือกิริยาในระหว่างตัวต่อไป ปหายะอาทายะเนี่ยที่มันลงท้ายด้วยอายะแบบนี้มีโอกาสเป็นกิริยาในระหว่างสังเกตด้วยนะครับปหายะ ละแล้ว หนังสืออาจจะไม่มีแล้วแต่ใส่แล้วไปเถอะครับ รัชชังซึ่ง ความเป็นแห่งพระราชาโอ้โหศัพท์นี้ต้องจำแล้วครับ จะไปแปลว่าซึ่งรัชสมบัติก็ไม่ได้มันไม่มีสมบัติอยู่หลัง นั้นต้องแปลว่าซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ซึ่งความเป็นแห่งพระราชาศัพท์นี้มีที่มาที่ไปครับที่แปลอย่างนี้จะไม่แปลแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องแปลแบบนี้ ต่อไปครับ อมัจจาสสะปริวุโต มันลงท้ายด้วยสระโอโอกาสที่จะเป็นวิเศษณะของประธานนั้นสูงมากครับ และก็ ต้องแปลก่อนคือศัพท์วิเศษณะมันอยู่ตรงไหนพอถึงลำดับของมันก็แปลไปเลยครับไม่ต้องไปตามลำดับกิริยาในระหว่าง นะครับไม่ต้องไปตามลำดับกิริยาในระหว่างเป็นวิเศษณะปริวุโต เจอมาหลายเจอมาสักสองรอบแล้วครับ คำว่าปริวุโตเนี่ยนะครับเวลาแปลท่านจำเลยว่ามันต้องอันแวดล้อมแล้วอันใครก็ตามครับ อย่างนี้ สำเนียงของวิเศษณะคือผู้ เสร็จแล้วพอผู้เสร็จปั๊บมันต้องหาตัวอันก็คือสหัสสะตัวนี้ นะ สหัสสะเนี่ยแปลว่าพัน ผู้อันแล้วก็พัน ผู้อัน พัน พอพันเสร็จแล้วปั๊บมันจะเรียกหาคำว่านามพันของอะไรอมัจจะแห่งอมาต นะครับพัน แห่งอมาต ปริวุตะแวดล้อมแล้ว แวดล้อมแล้วนะครับเนี่ยผู้อันพันแห่งอมาตแวดล้อมแล้วนะผู้อันพันแห่งอมาตแวดล้อมแล้ว นะอมัจจสสะปริวุโตผู้อันพันแห่งอมาตแวดล้อมแล้ว ต่อไปครับพอ เลยไปอีกนิดหนึ่งมังอุทิสะ ปปชิตุกาโมอ้าวมีสระโออีกแล้วโอกาสที่เป็นวิเศษณะมันจึงสูงไงครับตัวนี้ปปชิตุกาโมเป็นวิเศษณะอีกแล้ว วิเศษณะเนี่ยมันจะแปลว่าผู้นะครับมันจะแปลว่าผู้ ก็ต้องดูว่ามันเป็นวิเศษณะของอะไร ผู้ไว้ก่อนนะเพราะมันเป็นวิเศษณะครับปปชิตุกาโม แล้วก็ปปชิตุกาโมเนี่ยแยกศัพท์เป็นปัปพะชิตุกับกาโมตุตัวนี้มาจากตุงครับ มาจากตุงเมื่อวานนี้อธิบายคำว่าตุงแปลได้สองอย่างคืออันว่าอันกับเพื่ออัน สำหรับอันว่าอันนั้นมันจะต้องมีวัตติอยู่ข้างหลังเท่านั้น แต่ว่าเพื่ออันมันอยู่ที่ไหนก็ได้ ฉะนั้นตัวนี้ปปชิตุตัวนี้ต้องแปลว่า เพื่ออันนะครับต้องแปลว่าเพื่ออัน กาโม ศัพท์เดิมคือกาม กาม คือความใคร่ แล้วก็ตรงนี้ก็แปลว่าใคร่เหมือนกันผู้ใคร่ กามะนะครับผู้ใคร่ปภชิตุ เพื่ออัน บวช ไม่มีแล้วไม่มีอะไรนะครับตรงห้ามใส่แล้วเข้ามาผู้ใคร่เพื่ออันบวชอุทิศะ ถ้าขี้เกียจแปลก็อุทิศ คำว่าอุทิศเนี่ยเป็นภาษาบาลีนะครับผู้ใคร่เพื่ออันบวช อุทิศะอุทิศแปลว่าเจาะจงนะครับคำนี้เจาะจง แต่ว่าถ้าแบบจำง่ายๆก็อุทิศมังซึ่งเราไม่ใช่อุทิศส่วนกุศลนะครับอุทิศคือถวายตัวนะตรงนี้ แล้วก็นิคมิสตินิคมิสติตัวเนี้ยสสติเนี่ยครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายตัวเนี้ยมันเป็นตัวบอกให้รู้ว่าศัพท์นี้มันแปลว่าจักครับสสติ นิคมิสติ จัก ออกไปหรือจักออกเฉยๆก็ได้ครับ จักออกไปหรือจักออกเฉยๆสเว ในวันพรุ่ง หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับใส่มาก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะครับ จบประโยคนี้แหมมันยาวเหลือเกิน นะเดี๋ยวจะตัดไฟล์วิดีโอจบเลขในก่อน พอมาขึ้นมาใหม่โส ปริวาโร โสเนี่ยมันยังไม่มีประธานมาให้ ถ้าเรารู้เรื่องว่าโส มันต้องโยกนามขึ้นมา แล้วตอนนี้กำลังพูดถึงใคร นะพูดถึงพระเจ้ามหากัปปินะพระเจ้ากัปปินะเป็นอะไรเป็นพระราชาดังนั้นเราสามารถขึ้นมาได้สองศัพท์คือขึ้นมหากัปปิโน มหากัปปิโน ก็ได้หรือขึ้นเพียงแค่ราชาคำเดียวก็ได้ หรือขึ้นมหากัปปินะราชาเลยก็ได้ แต่ว่าผมสับหลังอย่าไปขึ้นเลยไม่สนับสนุนครับมหา กัปปินะราชา แค่คำนี้คำเดียวก็แปลได้เหมือนคำสุดท้าย หรือแบบ สบายๆครับโสราชาอันว่าพระราชานั้นพระราชานั้นพระราชาไหนก็มหากัปปินะไง นะครับอย่างนี้ก็ได้ สามารถขึ้นมาได้สามคำคำไหนก็ได้ครับเลือกเอา อยู่ที่เราถนัด โสมหากัปปิโนอันว่าพระมหากัปปินะนั้นหรือโสราชาอันว่าพระราชานั้น นี่ครับสัปริวาโรมาอีกแล้วครับเจอครั้งที่สองวันนี้ แปลเหมือนเดิมครับสัปริเมื่อกี้เนี่ย เห็นคำว่าสัปริวารัง ตอนนี้เป็นสัปริวาโรจริงๆแล้วคำแปลตัวเดียวกันมันจะลงวิภัตติไหนก็ช่างนะสัปริวาโรเป็นวิเศษณะของประธานแปลก่อนกิริยาในระหว่างนะครับสัปริวาโร ผู้เป็นไปนะเป็นไปก็คือสะเนี่ย ผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร เสร็จแล้วมาอีกปาปุนิสติเนี่ยเห็นสสติเอาจักตั้งไว้ก่อนเลยสสติแปลว่าจักสสตินะปาปุนิสติจักบรรลุ อรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ อรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ สหกับ ปฏิสัมภิทาหิ ด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายอันนี้ทับศัพท์ไปปฏิสัมภิทาหิเป็นอิทธิลิงนะครับถ้ามีสห มันจะต้องมีคำว่าด้วย มีสหสหแปลว่ากับสหแปลว่ากับและอาหิเนี่ยมันเป็นอิทธิลิงไงครับหิตัวนี้มันต้องแปลว่าด้วย ด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย จบประโยคตรงโสนี้แล้วก็มาสุดท้ายปัจจุคมนะมัสสะกริสามีติ มันจบที่สามีติครับแน่นอน ลงท้ายด้วยมิประธานเนี่ยก็คืออหังชัวนะครับปัจจุคมนะมัสสะแยกศัพท์เป็น แยกศัพท์นะครับเวลาแปลต้องแยกนะครับเป็นปัจจุคมนังอัสสะและอัสสะตัวนี้ต้องโยกขึ้นโยกนามขึ้น เป็นมหา กัปปิ นัสสะ นะครับอันนี้ขึ้นมาเต็มๆแล้วไม่ขึ้นมาไม่ได้ตัวนี้นี่ถ้าเจอศัพท์แบบไม่แยกออกมาแล้วจะงงมากๆเราก็คิดว่ามันเป็นศัพท์ยากแล้วคำว่าปัจจุคมานังตัวนี้ถ้าฟังการเล่าเรื่องเนี่ยก็จะเดาได้ว่า ปัจจุคมานังแปลว่าอะไร ในเมื่อรู้มาทั้งหมดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะต้อนรับงั้นคำว่าปัจจุคมานังคือต้อนรับครับ ต้อนรับนะ อาหารงานว่าเรา กะริสามินะสสามิมาอีกแล้วนะครับจัก กระท่าในความกระทำก็จักกระทำอะไรครับปัจจุคมนังซึ่งการต้อนรับ นะปัจจุคมนังซึ่งการต้อนรับ ต้อนรับแต่สะสะตัวนี้มันเป็นจตุถีวิภัตนะครับ สำเนียงอายตนิบาตก็คือแก่ อัสสะมหากัปปินะสะแก่พระมหากัปปินะนั้น นะครับอัสสะมหากัปปินะสะ แก่พระมหากัปปินะนั้นแล้วก็จบอิติดังนี้ ถือว่ายากนะครับ